ชาวราศีเมถุนเป็นหนึ่งในราศีที่ชีวิตพลิกผันมากที่สุดนะครับในรอบปี 67 นะฮะเรียกว่า อยู่ในเกณฑ์นะครับนะที่ ชีวิตเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีเอาแน่นอนไม่ได้นะฮะบทจะดีก็ดีใจหายบทจะแย่ก็ดิ่งเหมือนกับสมัยบางช่วงที่เรา มีตังค์นะฮะบทจะมีโอ้โหใช้เท่าไหร่ก็โอ้โหเงินเยอะนะฮะแต่บทจะแห้งเหี่ยวก็บางทีเงินนี่ต้องหมุนแบบโอ้โหหัว เรียกว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะครับเต็มที่เลยนะฮะแต่ว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในปีนี้นะครับดาวเรื่องงาน โดดเด่นนะครับในมุมของการเปลี่ยนแปลง มีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่นิ่งนะครับมันเดี๋ยวต้องเดินทางเดี๋ยวต้องเอาใจใส่ใครเป็นพิเศษ เดี๋ยวโอ้โหแก้ปัญหาของคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าแค่ปัญหาของเรานะฮะ นั้นดังนั้นนะครับคนราศีเมถุนนะฮะ ดาวราหูเขาโคจรอยู่ในตำแหน่ง การงานของเรานะฮะราหูไปอยู่ที่ไหนมันจะสร้างความปั่นป่วนในเรื่องต่างๆให้ที่นั่นนะครับแล้วดาวราหูเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งการงาน มันเลยทำให้งานไม่ค่อยนิ่งงานมีอะไรต้องทำมันไม่ใช่ไม่ดีนะเพียงแต่ว่าบางทีเราต้องการความชัดเจนความมั่นคงนะฮะแต่กลายเป็นว่าช่วงปีนี้นะครับมีอุปสรรคหลายเรื่องมีปัญหาบางทีมีปัญหากับผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานบางคนนะครับแล้วก็บางทีจะมีไอเดียที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะจะเรื่องงานหรือว่ารายรับนะครับแต่โดยรวมผมก็ยังดูว่า มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือความพลิกผันเนี่ยมันยังไม่จบนะไม่ใช่ว่าพอพ้นปีนี้นะฮะทุกอย่างจะจบลงไม่ครับมันยังมีอยู่นะฮะในเรื่องความพลิกผันนะครับ บางทีเราอาจจะ ทำงานนะครับอะไรบางอย่างอยู่ทำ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 ไปนะครับกำลังจะเริ่มดี อยู่ๆก็มีเหตุให้เราเบรกงานนั้นอยู่ๆก็มีเหตุให้เราไปต้องไปทำงานอย่างอื่นก่อนโอ้โหเรากำลังแบบลงตัวเลยฮะเรากำลังได้ที่เลยฮะเรากำลังขึ้นหม้อเลยนะฮะกำลัง ปล่อยของนะฮะอยู่ๆก็โดนสกัดดาวรุ่งนะฮะแต่ สุดท้ายปัญหาต่างๆเราก็พยายามแหวกว่ายในอุปสรรคในปัญหาจนพ้น เคราะห์หรือว่าพ้นฝั่งทุกครั้งก็แปลว่าอุปสรรคต่างๆมันเคลียร์ได้ทุกเรื่องนะฮะก็ให้สบายใจได้เรื่องหนึ่งว่านะดวงเกี่ยวข้องเรื่องของอุปสรรคต่างๆ ดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญต่างๆนะฮะมันจบสวยงามนะครับแล้วก็มันเรียกว่ามันอาจจะยังไม่พ้นอุปสรรคหรือพ้นเคราะห์หรือความผันผวนยังมีอยู่นะครับแต่ว่าเรารับมือได้ทุกครั้งเนี่ยมันดีนะ ผมใช้คำว่ารับมือได้ทุกครั้งนะฮะบางครั้งอาจจะเหนื่อยยากหน่อยแต่ว่ามันก็รับมือได้นะครับแต่มันสำคัญคือมันยังไม่นิ่งนะครับสังเกตไหมงานเรา อุปสรรคเราคนช่วยเหลือเราหรือปัญหาที่คาราคาซังนะฮะมันยังมีอะไรต้องเคลียร์ต้องแก้นะครับอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือ ดาวราหูเนี่ยเขาจะย้ายนะครับ ไป จากที่เรียกตำแหน่งการงานและภารกิจที่เราอึดอัดหรือก็ไม่สบายใจ หรือบางเรื่องที่เรายังอยากให้มันนิ่งกว่านี้นะฮะย้ายในช่วงเดือนพฤษภาปี68นะครับฉะนั้นในหลังช่วงพฤษภา68ราหูจะย้ายออกจากงานและภารกิจมันจะโล่งโปร่งใจขึ้น แต่นะฮะดาวเสาร์จะมา อยู่ในตำแหน่งการงานแทนนะครับเพื่อนๆหลังพฤษภานะเตรียมตัวนะฮะเพื่อนๆจะมีภารกิจใหญ่ หรือได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นผมเลยดูว่ามันอาจจะเป็นการอัปเกรดนะฮะชีวิตเราจุดต่อร้อยต่อหรือจุดเปลี่ยนของเราตั้งแต่เดือนพฤษภาปี68เป็นต้นไปนะครับนี่คือจุดเด่นมากๆเพราะว่าในช่วงพฤษภามีดาวใหญ่หลายดวง ดาวใหญ่ต่างๆที่ผมพูดมาสักครู่นี้ฮะดาวราหูที่ทำให้เราเครียดกังวลเขาย้ายพฤษภา ดาวเสาร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งการงานมันเอาหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นเรื่องตำแหน่งหรือคนนับหน้าถือตาหรือผลงานดีคนก็จ้างงานเราก็ได้อะไรกันนะฮะคือมันเป็นจังหวะที่มีภารกิจเพิ่มนะครับมันดีตรงที่อะไรนะฮะถ้า ทำงานแล้วไม่มีภารกิจเพิ่มเลยนะฮะชีวิตชิวๆเบาๆเลยบางทีมันเติบโตยากเพราะมันไม่ค่อยเห็นผลงานนะครับแต่ถ้ามีอุปสรรคเยอะนะครับแล้วเราปล่อยของเราโชว์การแก้ปัญหาแล้วเราทำผลงานได้ดี มันก็มีโอกาสอัปเกรดตัวเองนะฮะใน ช่วงปีนี้นะครับผมเลยดูว่า ปีนี้มันมีความเด่นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับในปี68นะฮะ68นะ แต่ว่ามันก็ต้องมาจากดวงงานที่มันมีภาระเพิ่มขึ้นนะ เห็นไหมมันไม่ใช่แบบอยู่ๆก็ได้อยู่ๆหัวหน้าก็ให้ข่าวดีๆเพียงแต่ว่ามันมี เรื่องของ คนนะฮะหรือว่าเอางานมาให้หรือให้เราปล่อยของให้เราโชว์ฝีมือนะครับมันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะฮะในเรื่องของการงานเรื่องผลลัพธ์นะแต่เรื่องอุปสรรคต่างๆเพื่อนๆเตรียมตัวได้ครับอย่างไรเสียปีนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบสิ่งต่างๆที่ต้องรับผิดชอบหรือว่าหน้าที่ใหม่ๆเกิดขึ้นในปี68แน่ๆนะครับมากกว่าเดิมแน่ๆอย่าเครียดเพราะว่าดาวความสำเร็จดีกว่าเดิมดาวเรื่องโชคลาภดีกว่าเดิมดาวแห่งการตอบรับนะฮะในฝีมือแล้วก็ในผลงานของเราดีกว่าเดิมแล้วก็ดาวเงินทองเลยอยากได้ยินคำนี้ใช่ไหม ก็เข้ามามากกว่าเดิมนะฮะมันก็ทำให้ชาวเมถุนเนี่ยโอ้โล่งโปร่งใจขึ้น สบายใจขึ้นนะฮะแล้วก็มีอะไรที่เหนื่อยและคุ้มค่ามากขึ้นนะครับแต่ผมต้องบอกว่ามันจะพลิกผันนะครับ มันจะมีจุดเปลี่ยนนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนสมมติผมยกตัวอย่างนะครับคนทำงานออฟฟิศอยู่ๆ หัวหน้าที่ไม่ดีกับเรานะฮะย้ายออกไป หัวหน้าดีๆใหม่ๆเข้ามาโอ้โหเขาก็ดันเลยสิฮะ ป๋าดันก็ดันเราขึ้น ให้เราเติบโตขึ้นได้ไวนะครับเราก็สบายใจตรงที่เราเหนื่อย แต่ว่าคุ้มค่าต่อความเหนื่อยนะครับชีวิตมันพลิกผันอย่างนี้นะ อยู่ๆก็ไปอยู่ๆก็มานะเรื่องหัวหน้าหรือคนที่จ้างงานเรานะครับแล้วก็เรื่องที่เราวิตกอยู่ๆก็หายไปอยู่ๆก็ ชำระเสร็จสิ้นอันนี้ก็โล่งโปร่งใจขึ้นนะฮะเห็นไหมนี่คือความพลิกผันนะไม่ใช่พลิกผันคือไม่ดีนะครับพลิกผันคือมันเป็นช่วงที่เรารุ้นนะครับในอนาคตในแทบทุกช่วงเวลาแต่ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจมันก็มีคนเมตตาด้วยนะแล้วก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำชุนค้ำจุนค้ำชูนะแล้วก็มีคนช่วยเหลือนะครับเรื่องต่างๆนานาได้ดีขึ้นนะครับนี่แหละจังหวะมันเด่นแบบนี้เลยนะครับก็โอเคนะก็ขอให้ โชคดีนะฮะจริงๆชาวเมถุนดาวพฤหัสโคจรทับนะครับเมื่อโคจรทับเนี่ยมันเติม พลังให้เรานะฮะมันเติมสิ่งดีๆให้เรามันเติมชีวิตนะฮะให้เราดีขึ้นนะครับ ก็โอเคนะ ว่าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคฮะก็ดวงชะตามันมาในรูปแบบนี้ก็ขอให้ชีวิตมีความสุขขึ้น แล้วก็มีความสบายใจขึ้นนะฮะแล้วก็มีอะไรที่มัน พลิกผันไปในด้านที่ดีขึ้นนะครับอดทน แล้วก็เตรียมความพร้อมแล้วก็พยายามหาวิธีที่จะอยู่กับมันให้ได้นะครับโอเคครับหามิตรดีๆ มาข้างๆก็ได้เพราะจะมีมิตรดีๆมีคนช่วยเหลือมีความเฮงมีความฟลุกแน่ๆนะครับแปลว่าสรุปคือภาระที่หน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นในช่วงปี68มันนำพาซึ่งตำแหน่ง ก็ได้บางคนไม่ได้อยู่ตำแหน่งไม่ได้อยู่ในบริษัทนำพาซึ่งชื่อเสียงนำพาซึ่งผู้ช่วยเหลือนะครับเข้ามามากขึ้นมันทำให้เราเติบโตแล้วก็สบายใจหรือมีสัญญาณบวกเรื่องของงานแล้วมันก็ลามไปเรื่องเงินที่ดีขึ้นนะฮะแปลว่าเหนื่อย เยอะมากแต่คุ้มค่า ต่อความเหนื่อยนะครับมากยิ่งขึ้นนะ นี่แหละภาพรวมนะครับที่จะเจอนะฮะ ภาระเพิ่มขึ้นไม่เป็นไรนะ เหนื่อยแล้วคุ้มครับโชคดีครับเป็นกำลังใจเสมอครับ ลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ